สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชมพู่ค่ะ
น้องชมพู่ค่ะ
ไม่ใช่ หนูชื่ออะไรลูก
นาคินชื่อน้องนาคินค่ะ
โอเคค่ะน้องนาคินครับสิหนูเป็นผู้ชายลูก
น้องลง เฮ้ยเอาไม่เอาไม่ในนกในนก
ไม่ต้องเอาปืนนั้นมาให้แม่
วันนี้จะมารายการ วันนี้จะมารายการ
รีวิวสระว่ายน้ำค่ะ
สว่ายน้ำค่ะ
สระว่ายน้ำกว้างไหมคะ
ว่างมากค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ว่างค่ะ
<laughs> นาคินมุดน้ำได้เหรอลูก
ได้เลยนะคะ
อุ้ยมุดน้ำได้ครับ ไหนทดสอบสิโอ้ย
หนูก็มุดน้ำได้ค่ะ
ไหนทดสอบสิ อุ้ย <laughs> ขาดคนนึงนะเนี่ยขาดคนนึงขาดใคร
ขาดภูมิน
ขาดน้องภูมินน้องภูมินนอนอยู่บนบ้าน อุ้ยนายคินจะทำอย่างนั้นลูกน้ำมันออก
ขาดน้ำภูมิน
ขาดน้องภูมินไม่ใช่น้ำภูมิน
น้ำภูมินเหรอ
เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงกันนะคะโดยให้น้องนาคินเป็นคนร้องเพลง ช้างค่ะจับมือค่ะ
เย้
ช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะโตไปโตจมูกยาวๆแต่หัว ตายาวมีหูมีตาหางยาว
สีตา หางยาวตาพี่ชมพู่นะคะพี่ชมพู่จะมาร้องเพลงผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนค่ะ
โอเคค่ะ
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน เห็นใจข้างนอกพี่คงเหงาจากหัวใจ อยู่ให้เขาเมื่อตอนยอมให้เขาทิ้งไป
เก่งมา
ใช่สิ
ก
ผีเสื้อบินได้แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ
เก่งมาก
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนาคินจะมาโชว์อะไรอีกไหมลูก
พี่นาเคนจะมาโชว์เพลง เป็ดอาบน้ำในคอย
ว่าเอ้ย ไก่ พ่อให้อยู่ในน้ำ
เนี่ย
หายเข้า พ่อหายเข้า เข้าเข้าเข้า เข้าใจแก แล้วเราที่จะรุดน้ำให้ดู
โอ้นาคินจะมุดน้ำให้ดูทำได้เหรอลูก อ่ะทำสิโอ้ย
แต่พี่ยังไม่มุดน้ำฝั่งนู้นนะพี่
ผีและผู้สาลางามสนุกมากๆครับ เอาน้องภูมินออกมาเล่นน้ำหน่อยครับพ่อจักรครับ
น้องภูมินไม่รู้นอนยังค่ะ
น้องภูมินไม่รู้นอนยังก็ไก่ก็ไก่เอาน้องภูมินมาเล่นน้ำหน่อยครับพ่อจักร
เฮ้ยมันมีน้ำด้วยอ่ะ
มันมีน้ำด้วย
ปืนใครปืนอะไร
พี่น้องนะปืนน่ะ ปืนพี่ไหน แต่วันนี้
แล้ววันนี้
พวกเราจะ มี โชว์นะคะ
อ่างซื้อมาเท่าไหร่คะเด็กๆหนึ่งพันเท่าไหร่
หนึ่งพันสี่ร้อย
วันนี้เราจะ
ไม่ใช่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อเพื่อ
วันนี้
ซื้อให้ใครซื้อให้ใคร
ซื้อให้นายคินภูมินและพี่ชมพู่ค่ะ
เย
วันนี้เราจะไม่โชว์เดินนางแบบค่ะ
้ อ้าวไหนโชว์ซิทำยังไง
มาที่
นาคินเยี่ยวใส่น้ำเหรอลูก <laughs> นาคินไม่ใช่นะ
ขอบคุณค่ะเบอร์หนึ่งชมพู่ธนพรค่ะ
นา
ช่องน้องนาคินค่ะ
นาคินเป็นผู้ชายลูกนาคินไม่ใช่เป็นผู้หญิงนาคินต้องพูดครับสิลูก
ส่งนมนาคิน
น้องภูมินชอบห้องแอร์วันนี้ไม่เล่นครับพ่อจากนั่นแหละพาน้องภูมินอยู่แต่ในห้องแอร์ไม่ยอมออกมาข้างนอกเนาะ
ค่ะ
ไหนบ๊ายบายสิบ๊ายบายจ๋าสิบ๊ายบายจ๋าสิ
บ๊ายบาย อย่า อย่าที
อย่าทิ้งทำตัว
พูดไม่พอไม่เอาค่ะถ้าพูดไม่พอแม่ไม่ให้เล่นน้ำนะคะ
วันนี้พวกเราก็มีโชว์อีกหนึ่งโชว์ค่ะ
แม่นกวันนี้เราจะไปกรุงเทพ
เป็นโชว์
โชว์อะไรคะ
โชว์นางแบบของเจ้าหญิงนาคิน
ทำยังไงทีนี้ทำยังไงทำให้ดูหน่อย
พี่จะเป็นแบบให้คินนะ อยู่นี่มานี่ พี่สมมติพี่เป็นเบอร์หนึ่งพี่เป็นเบอร์สองมาเนี่ย เดี๋ยวอยู่นี่ สวัสดีค่ะเบอร์หนึ่งชมพู่ค่ะ
<laughs> นาคินเป็นผู้ชายลูกนาคินไม่ใช่เป็นผู้หญิงลูก พอแล้วน้ำพอแล้วมันเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวไม่สบายมันจะจมน้ำตายกันลูก
นี่มันมีกระดานแบบอ่ะไม่ใช่
พี่ชอบเล่น
มันมีลูก
พี่อยากให้ผมมินมาเล่นด้วยอ่ะ
มีลูกต่างๆ
ภูมินนอนอยู่ในห้องลูก ภูมินไม่ออกมาวันเนี้ย น้าจักรไม่เอาออกมาน้าจักรยังอยู่ในห้องแอร์ น้าจักรขี้ร้อนเนาะ
มันจะขี้ร้อน
นี่ไง
เรียกดิเรียกน้าจักรดิน้าจักรเอาน้องออกมาหน่อยค่ะ
สัตว์ แม่จ๋าเอาน้องมา แม่จ๋าเอาน้องมาเลยค่ะ
ลุงน่าจะเอาน้องออกมา
น้าจักรได้ไงนาคินเป็นลูกนาคินต้องบอกพ่อจักรสิ
ลุงจะเอาน้องมาออกมา
ลูก เดี๋ยวแม่เล่นน้ำกับเด็กๆดีกว่า
เย้มาเลยเลย
เดี๋ยวนะนกเล่นด้วยเดี๋ยวนะนกเล่นด้วยไปเปลี่ยนผ้าก่อน
สมมตินะน้องเป็นภูมิน
ใช่นะนกจะเป็นภูมินโอเคไหม
โอเค
ตบมือรัวๆหน่อยเย
ไม่ต้องกลัวน้ำอะไรกินหน่อย
้ ไม่เปิดแล้วครับแค่นี้ก็เยอะแล้วเดี๋ยวนาคินจมน้ำครับ
จมน้ำ
ใช่พี่ว่าจะจมด้วยพี่ยังว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่
ยายคิดคิดจมน้ำเป็น
เห็นไหมตอนนั้นพี่ไปทะเลกับพ่อแม่พี่น่ะพี่ไปตรงลึกๆเห็นไหมถ้าพ่อพี่ไม่ช่วยพี่พี่จมน้ำตายแล้ว
ใช่
คือจมน้ำพ่อเขาจะไปช่วย
ขนาดขนาดนี้
ที่ จมน้ำตาย
นี่นี่แปดปีนะคะยังว่ายน้ำไม่เป็น
เออแล้วนี่กี่ปีเนี่ย
ปีที่
คินกี่ปีคินจะเสียสี่ปีตอนนี้คินสามปีอยู่ลูก
จม ปีสามปีที่จมน้ำได้
โอ้คินจะจมน้ำได้
อ้าว
Hi มีคน Hi แล้วด้วย say hi say hi
เราจะจมน้ำให้ดูกันนะคะ
hi สิ hi สิ
ไม่ได้
บ่ได้ให้ค่ะใจดีอยู่บ่ได้ให้
ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ที่จะจมน้ำให้ดู
โอเคอ่ะคินทำไง
จมไหมจมไหม
จมไหม <laughs>
วันนี้เราจะมีละครด้วยนะคะ
ละครอะไรคะ
เรื่อง อะไรอะ <laughs> จำไม่ได้อะเรื่องนางแบบเพอร์ฟี่
ปากเปื่อย
เป็นคนจังหวัดอะไรกันลูกเป็นคนจังหวัดอะไรกันน้องชมพู่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
บุรีรัมย์ค่ะ
พ่อเป็นคนที่ไหนคะ
กรุงเทพ
นาคินพ่อเป็นคนที่ไหนคะ
กรุงเทพเหมือนกัน
<laughs> โอ้ยบักลา
แม่หนูเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ
พ่อหนูเป็นคน
ไทย
พ่อพ่อหนูเป็น
พ่อคนพ่อหนูอยู่กรุงเทพให้แม่แม่หนูอยู่เราวโอ้แม่หนูอยู่ไอบุรีรัมย์ลูกเกิดมาแขก
คนที่ดำ
โหลูกเปิดมาเป็นแขกใช่ไหมเหมือนแขกไหมหน้าชมพู่เหมือนแขกไหม
อ่ะ
พ่อเป็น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 คนไทยเอออยู่อยู่ที่ไหนคะอยู่จังหวัดอะไร
อยู่จังหวัดจังหวัดปทุมธานี
จังหวัด จังหวัดปทุมธานีแล้วน้องนาคินล่ะคุณพ่อเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนอย่างนะ
อันที่จริงหนูจำจังหวัดที่พ่ออยู่กับย่าไม่ได้
<laughs> ว้าวลูกความแถเนาะผู้ยิ่งโอ้เห็นไหมมีคนชมน้องชมพู่ด้วยบอกว่าชมพู่พูดรู้ความ ไม่ดื้อนะรู้เรื่องเออ มาแล้วมาแล้วถอดกางเกงด้วยครับ เย้
เย้เย้เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งออกจากห้องเย็นใหม่ๆแป๊บนึงลูกปรับสภาพก่อนแป๊บนึง
คิดเสียงอ่ะ
อุ้ยเป็นกระแสแพ้เยอะบักม่วงนะ
ทวน
ถือเครื่องซักผ้าลูกถือปลั๊กไฟมากิน
บ่เล่นปืนฉีดน้ำดอกลูกเดี๋ยวอีจ๋าลงเล่นน้ำเดี๋ยวอีจ๋าลงเล่นน้ำ
เอ้ยอุ้ยนาโน
อ้ายน้ำเลิกเด้อเพราะว่าน้องใส่น้ำเกือบอันนี้ภูมินมันสิจมน้ำลงไปเล่นน้ำลูกเลย
นาโนมาเล่นด้วยสิคะ
เดี๋ยวนะนกลงไป
เดี๋ยวพ่อหาอันอันนี้ก็ลูก เอากางเกงใส่ให้ก่อน
กางเกงในอยู่ใส่กางเกงในภูมินน่ะ
พูด
<laughs> เขายานมาได้เลย
พี่ภูมิน
น้องชมพู่อายุเท่าไหร่คะ
แปดปีค่ะ
นาคินอายุเท่าไหร่คะ
สามปีค่ะ
สามปีกว่าแล้วจะเข้าโรงเรียนแล้ว
ไม่น่าบอกว่าอะไรคิด อายุปีปีไหนคะ
อะไรนะ
อายุปีไหน
<laughs> นาคินบอกว่ารู้เรื่องนะลูกแม่ว่างบ่รู้เรื่อง
น้องนายคินจะเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่น้องภูมิน
คนนั้นทำอะไรคะ คนนี้จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับ <laughs> อยากเล่นน้ำ
สางมันมา
แล้วอย่าไปเปื้อนในน้ำนะแสบตานะนะคิน
มันบ่แซ่บ
พ่อก่อนนี่กันเนาะเดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนสภาพมาเล่นน้ำน้ำ โอเคไหมอย่าคายใส่น้ำนะคะ ถ้าใครคายใส่น้ำไม่ต้องเล่นเห็นไหมลงไปแล้วหนึ่งชิ้นนะคินอะ
ตีเลย
เผ็ดไหม เผ็ดไหมลูก เผ็ดแล้วนะคินกินทำไมลูก
อยากกิน
พอเลยพอเลย